สวัสดีค่ะนักเรียน หลังจากที่เราเรียนเรื่องคบพาลพาลพาไปหาผิด และได้อ่านเรื่องโคลงโลกนิติไปแล้วนั้นนะคะ นักเรียนได้ความรู้อะไรจากเรื่องโคลงโลกนิติมาวิเคราะห์กันเลยค่ะ
โคลงโลกนิติเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศร
ลักษณะคำประพันธ์ โคลงสี่สุภาพ
โคลงโลกนิติ มุ่งสั่งสอนเตือนสติแก่ผู้อ่านและเป็นแนวทางในการดำรงชีวิต
โคลงโลกนิติ เนื้อหาสาระสำคัญกล่าวถึงความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตมนุษย์ รวมทั้งความเป็นไปของโลก
โคลงโลกนิติให้ความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติ แนวทางในการดำเนินชีวิต
เสียศีลสงวนสั่งไว้ วงหง เสียสัตย์สู่ประสงค์ สิ่งรู้ เสียรู้เร่งดำรง ความสัตย์ ไว้นา เสียสัญญาเสียสู้ ชีพมวย มรณา ความรู้ดูยิ่งล้ำสินทรัพย์ คิดค่าควรเมืองนับยิ่งใส เพราะเหตุจากอยู่กับกายอาตมานา โจรจากเบียนบ่ได้ เร่งรู้เรียนเอา เป็นวิจารณ์ว่างเว้น สดับฟัง เว้นที่ถามอันยังไปรู้ เว้นเล่าลิขิตสั่ง เกตว่างเว้นนา เว้นดังกล่าวว่าผู้ ปราดได้หรือมี